สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ BB House นะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะ คุณ varanon นะคะ ที่เข้ามารับบริการจากทางร้านนะคะเป็นบริการทรีทเมนต์ใบหน้านะคะ7ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนนี้จะเป็นการมาสก์หน้านะคะ เป็นสมุนไพรจากหญ้าฟั่นนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ซึ่งคุณ varanon ก็ได้รับเลือกให้มาได้มาใช้บริการนะคะ ทุกประจำทุกเดือนนะคะ ก็ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถมาใช้บริการกับทางเราได้นะคะ ที่ BB House ซอย 16 ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
และ7ขั้นตอนมีอะไรบ้างคะ
7 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกจะเป็นการทำความสะอาดใบหน้าโดยการใช้ olive oil นะคะ หรือน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์นะคะ ขั้นตอนที่ 2 จะเป็นการขัดหน้า โดยการใช้ Apricot Scrub แล้วก็ใช้เจลนะคะ ดูดความสกปรกออกมานะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการนวดหน้านะคะ และกดจุดขับน้ำเหลืองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการมาสก์หน้าและตามด้วยการบำรุงจากเซรั่มชนิดต่างๆ ที่ทางเราได้คัดสรรมาให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเบอร์โทรด้วยค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 0630233771 นะคะ หรือ 0861097698 ค่ะ
ใครอยากมีหน้าใสเหมือน varanon นะคะ ก็มาใช้บริการที่คุณล่าได้นะคะ แล้วเจอกันอีกทีเดือนหน้านะคะ
ขอบพระคุณค่ะ